ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ อันยองวันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะใน Roblox ใน map Princess Obby นะคะทุกคน ก็ครั้งนี้นะคะไอจะมารับบทเป็นนางงามนะคะ ก็จะแบบว่ามีความแบบว่าในแต่ละด่านนะคะ เวลาเราเดินเนาะ มันก็จะมีการแบบว่า อ่า มันก็จะคล้ายๆแบบ high heel นะคะทุกคน พอเราแบบว่าเราถึงจุด save ปุ๊บ เราก็จะสามารถแบบว่าใส่ผม ใส่ชุดเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้เหมาะกับสำหรับเจ้าเธออย่างไอมากเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้เลยว่าไอจะเป็นเจ้าหญิงจนถึงด่านสุดท้ายได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอ่าถึง save แรกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าไอเดินมาก่อนแล้วเนาะ หน้านั้นโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะว่า save แรกเราจะสามารถทำอะไรได้อันดับแรกนะคะ ก็จะมีแบบว่าแต่งผมนะคะ ทุกคนเออ ก็จะมีแบบว่าทรงผมให้เลือกนะคะ ทุกคนดูซิอืมยังได้แบบว่าเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงแบบราพันเซลอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมแบบราพันเซลมันมีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าเก๋ๆแล้วกันอันนี้ได้ไหมใส่ไปปุ๊บอุ้ยมีความแบบว่าเอลซ่านะคะแบบว่าเอลซ่าในแบบว่ายุค สองพันยี่สิบ นะคะทุกคนโอเคปะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าขวดน้ำหอมนางงามนะคะ ทุกคนแล้วก็เหยียบไปเลยจ้าทีละอันสองอันวันนี้จะดีนะวันนี้ผมฉันสวยปะสวยจ้าโทมานบอกเลยปังปัวปุริเย่มากเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงด่านที่สองแล้วใน Princess Obby นะคะ ทุกคนก็จะมีหนึ่งร้อยด่านนะคะ แต่ว่าใน High Heel จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบด่านเนาะอันนี้ก็น่าจะแบบว่าชิลๆนะคะ ทุกคนเออก็เดินแบบว่าเก๋ๆเออกระตุกอ้าวโถเกมเราแหลกอะทุกคนเออตายแล้วยังแหลกอยู่เหรอเนี่ยเออโอเค ก็จะมีแบบว่าความเดินท่าเดินก็จะมีความแบบ สายสายเอวโยกเฟอร์เฟอร์เฟอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเออปังไปอีก มีคนนำทางแบบชะตาความสวยของเราค่ะทุกคนเออขอบคุณค่ะละ <laughs> ใครจะไปก่อน อันนี้ใครจะเสี่ยงดวงใครจะไปก่อน เธอไปก่อนสิเธอนั่นแหละไปก่อน
ไอ้ฉันไปเองก็ได้
โอเคขอบคุณนะคะเคิลอุ้ยมีความแบบว่าเป็นมงกุฎนะคะ ทุกคนมงกุฎเหมือนแบบว่าในเรื่องแบบว่าเจ้าหญิงกบเลยแฮะมงกุฎคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบลิปสติกเรืองแสงนะคะอืมดีนะทุกคนที่มันยังเป็นแบบว่าชุดเจ้าหญิงนะคะ ทุกคนถ้าเป็นแบบว่า high heel คือแบบว่าโอ้โหอ้าย oh my god ถ้าแบบว่า high heel อะคือทุกคนแบบว่าเดินยากมากที่มันตุ๊กตา teddy เออตุ๊กตาหมี teddy น่ารักมากเลยตุ๊กตาหมีเออเหยียบเหยียบไปเลยค่ะเหยียบเหยียบโอเคโอ้โห เมื่อกี้เหมือนเห็น เมื่อกี้มันเห็นโทมัสแบบว่ากระโดดข้ามจากตรงนี้มานี่ จะปังไปไหนอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นมงกุฎความเป็นเจ้าหญิงนะคะ ทุกคนใส่ปุ๊บเป็นเจ้าหญิงพับอะไรประมาณเนี้ยอึชโอเค ด่านที่สิบเอ็ดแล้ว
เรื่อยๆเลยจ้ายาวๆเลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบปราสาทนะคะทุกคน เออ แบบว่าเราจะชายแบบว่า เอ้ยเจ้าชายขึ้นมาแบบช่วยฉันทีแบบว่าเอ้ยฉันอยู่ในหอคอยนี้นานไปแล้วอะไรเงี้ย เกลียดตัวเองอะทุกคน เกลียดตัวเอง acting มากเลยป่ะไปกันเลยดีกว่าเรามาถึง save ที่สองแล้วเรียบร้อยโอเคอันที่สองจะเป็นอะไรอะไหนดูซิ อันที่สองก็จะเป็นชุดอือหือในชุดเจ้าหญิงฉันฉันอยากได้แบบว่าชุดแบบราตรีแบบกระโปรงยาวอะโอ้มันแค่ใส่แบบว่าเป็นแค่เสื้อก่อนทุกคนโถแย่จังอืมขอเป็นแบบว่าใส่อันนี้ดูอ่าเออมีความแบบว่าเป็นเจ้าหญิงแบบว่าจีนนี่แบบว่าแบบอลาดินอะไรประมาณเนี้ย สวยทุกคนดูสิมีความแบบว่าเพชรพลอยประดับประดาโอ้โหโทมัสเซ็กซี่มากเลย
เห็นไหมจ้าดีน่าจะเซ็กซี่มากเลยเกาะอกเยอะๆดูสิจ้าเห็นไหมเกาะอกฉันทำให้แบบว่าหน้าอกฉันสะบัดระฮือมากเลยอ่ะ
แล้วเราใส่ดูเหมือนเราไม่มีหน้าอกแล้วทุกคนไม่ได้ฉันไม่ยอมพวกเธอฉันจะเอาชุดเกาะอกแป๊บหนึ่งนะเกาะอกเกาะอกเกาะอกเออเมื่อกี้โทมัสใส่สีนี้ใช่ปะเกาะอกสีนี้ไปเลยสิคะเออยั่วๆอืมเหมือนชุดนอนไม่ได้นอนเลย <laughs> สาวๆเราไปต่อกันเถอะไป อันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะทุกคนเออเป็นเป็นแท่นแบบมันแท่นเจ้าสิงโตเลยอะโอเคอุ้ยตรงนั้นมีปราสาทไอหรือว่าทางที่เราออกมาอ๋อตรงนั้นเป็นทางที่เราออกมาเราแบบว่าเดินไม่เหงาเหมือนรอบไฮฮิลนะคะทุกคนเพราะตอนเนี้ยมีแบบว่าเพื่อนสาวนะคะทุกคนมาเดินด้วยเดินด้วยและประมาณนี้นะคะทุกคนลิ้นพันขออภัยค่ะเออจิกเปียไปเลยค่ะค่ะเดินสับสับรับบทเป็นนางงามไปเลยค่ะสาวๆเออยั่วเออยั่วเออยั่วได้อีกเออเออเออปังเออยั่วเออยั่วเออเดินไปเลยเดินเดินเราเป็นเจ้าหญิงจริงไหมทำไมแบบว่าเราต้องปีนปราสาทแล้วแบบมาเดินอะไรเหนื่อยขนาดเนี้ยโอ้ยตาตกตกตกโดดขึ้นไงเอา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 ใครขึ้นเอาโดดเออเออใครขึ้น <laughs> ก็มันโดดไงมันแบบมันโดดไม่ได้หรออ๋ออ๋อเราต้องเดินไปอีกฝั่งนึงหรอเมื่อกี้เหมือนเห็นโทมัสเดินไปอีกฝั่งนึง
ไต่ปีกค่ะไต่ปีกถึงหอคอยสูงสุดแล้วจ้าเออปังปัว
ถามจริงกระตุกอยู่หรออุ้ยมีอัศวินอ๋อ สวัสดีค่ะอัศวินตัวใหญ่จังเลยอ๋อ เขาเป็นอัศวินที่แบบว่าคอยแบบรับใช้ไอนะคะทุกคนอัศวินคนนี้คือแบบว่า หล่อร่ำกล้ามโตตัวใหญ่สูงฟิตปึงปังอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าจ้างมาสิบบาทก็คือแบบว่ายั่วเอาเดินเหยียบเส้นสีแดงโหเอาใหม่เลยอะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าจะมัวมันแบบว่าอวยผู้ชายก็ไม่ได้ป่ะทุกคนเราต้องแบบว่าเดินไปไปถึงจุดเส้นชัยนะคะจุดเส้นชัยจุดเส้นชัยอ้ายนะคะทุกคนโอ้โหเดินบันไดลงบันไดแบบสับๆไปเลยจ้าโอ้โห โทมัสผมเธอนี่แบบว่าแซ่บมาก
ก็เป็นไงล่ะจ้าผมแบบอันนี้อันนี้เป็นแบบว่าผมยั่วผู้ชายในผับไงล่ะ
ฉันขอเปลี่ยนมั่งแป๊บหนึ่งนะ ไอแบบรู้สึกแบบเบื่อผมทรงนี้แล้วโอ้ยผมแกะสองข้างคุณเซ็กซี่น่ารักยั่วปังมากเลยค่ะทุกคนอ่าชุดนี้สิชุดนี้ชุดนี้เออมีความแบบชุดเจ้าหญิงถ้ามันเป็นกระโปรงจะดีกว่านี้นะคะทุกคนถ้าไม่ใช่กางเกงเออก็แบบน่ารักนะคะทุกคนมันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะมาขออยู่ในแบบว่าลุคเจ้าหญิงแบบแสนหวานนะคะทุกคนเออเมื่อกี้แบบว่าเมื่อกี้เราแบบว่าผ่านแบบลุคแซ่บไปแล้วเรามาแบบว่าขอแบบลุคหวานๆน่ารักน่ารักหน่อยละกันโอเค checkpoint ที่สามจ้าเราก็มาดูเลยค่ะว่าอ๋อมันไม่ใช่กระโปรงอุ้ยหน้าเอาหน้านี้เออเดี๋ยวดูสิเขาซูมอืม เหมือนกันไหมเหมือนกันนะเหมือนกัน
เดินขึ้นไปในบันไดเรนโบว์นะจ๊ะเออขอทางเดินให้เจ้าหญิงคนนี้เดินขึ้นไปด้วยนะจ๊ะสาวสาว
นี่เธอแต่งหน้าร้านไหนอ่ะ
อ๋อร้านเจแป้นนะจ๊ะดีน่าเธอแต่งหน้าร้านไหนเหรอ
ฉันก็แต่งหน้าร้านเจแป้นนะบอกเลยว่าร้านเจแป้นแต่งหน้าดีมาก
จริงๆจ้ะดีน่าปาเราไปกันต่อดีกว่า
ด่านที่หนึ่งร้อยน่าจะไม่ไกลนะคะทุกคนอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะมงกุฎหรือกระทง <laughs> เหมือนกระทงบ้านเรามากเลยไม่เหมือนมงกุฎเลยทุกคนอุ๊ยอุ๊ยเกือบเกือบเดินเลยเกือบเดินเลยอือหือ
คุยเพลินก็ไม่ได้เดี๋ยวตายก่อนนะจ๊ะ
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าสีทาเล็บนะคะทุกคนโถสีทาเล็บหกไปหมดเลยเสียดายจังเออ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงว่ากระดานกระโดดการ up level ของเจ้าหญิงนะคะพอเราโดดไปปุ๊บเราก็จะมีกระโปรงใส่ปั๊บเลยจ้าอืมไหนดูซิมีกระโปรงอะไรสวยๆให้ฉันใส่บ้างไหนดูซิมันจะขออยากได้แบบว่ากระโปรงใหญ่ๆเหมือนแบบว่ามันแบบว่าพี่เลี้ยงของอาสโนไวท์อะไรประมาณนี้ทุกคนอันใหญ่ๆเลยเราสามารถเลือกสีได้ด้วยอยากได้เป็นแบบสีแบบออกส้มๆอะไรเงี้ย โอ้ยอย่างนี้สิคะยั่วมากอะทุกคนแต่ว่าเสื้อยังไม่เข้าเลยแป๊บหนึ่งนะต้องเปลี่ยนเสื้อต้องเปลี่ยนเสื้ออ่า เสื้อสีนี้เสื้อสีนี้นี่สีเด็กสีส้มเหมือนกันโอ้ ยั่วปังสับบอกเลยผมแบบเอาแบบผมต้องแบบว่าผมแบบอ่ะเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะผมเซ็กซี่เอ้ยผมนี้ดิผมนี้ เออไม่สวยแฮะมันดูแบบไม่ใช่เจ้าหญิง เอออย่างนี้แหละเออเจ้าหญิงสายฝอทุกคนแบบเจ้าหญิงแบบเป็นฝรั่งเลยเนี่ย บอกเลยอุ้ยสวยมากค่ะทุกคนสวยสุดอืมแล้วดูสิเพื่อนๆเราคือแบบว่าสวยมากโอ้โหไข่เคิลปากแดงมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็แบบว่าสีแดงแรงลิ้นได้ประมาณนี้เออ
เธอจะไม่แข่งความสวยกับฉันเหรอจ๊ะไคเคิล
ก็ใช่สิจ้าบอกแล้วว่าฉันสวยในย่านนี้
เออฉันยอมแพ้เธอก็ได้ โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคนดูมีความแบบว่าเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะคะเป็นแบบว่าเอลซ่ากอปเกรดเอนะคะทุกคนดูสิเออกระโปรงก็เปลี่ยนเอ๊ะทำไมตัวนี้อันนี้คิ้วหนาจังเลยฉันขอหน้าใหม่ได้ปะอยากได้แบบว่าหน้าแซ่บๆปากเบิร์นๆในประมาณเนี้ย นี่โอ้ หน้าตาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกรีดอายไลเนอร์แบบว่าเอาไว้แบบว่าจิกนะคะทุกคนแบบว่ากรีดอายไลเนอร์แบบคมๆเอาไว้บาดแบบบาดตาผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนปังมากเอ้ยอันนี้มงกุฎเอ้ยโอเค มงกุฎกระทงของเรานะคะทุกคนอ่าตอนนี้เราถึงด่านที่หกสิบแล้วอันนี้ก็จะเป็นปลดล็อกอะไรอันนี้ก็ปลดล็อกกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋า <gasps> เป็นมงกุฎนะคะทุกคนโอ้เราก็ดูเป็นรูปกระเป๋าตั้งนานแฮะเราปลดล็อกมงกุฎเออเดี๋ยวขอดูมงกุฎซิเช็คมงกุฎอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เหมาะกับเราอ่ะทุกคนอืมก็มงกุฎนี้ไปเลยสิคะทุกคนเออมีความแบบว่ามีแบบไข่มุกล้อมรอบแล้วไอ้ไม่ใช่ไข่มุกค่ะทุกคนมีความแบบว่าเป็นเพชรนะคะทุกคนแบบประมาณแบบว่าสามล้านกะรัตอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแบบว่าปังมากว่าไงจ๊ะเจ้าหญิงโทมัส
วันนี้จ้าเจ้าหญิงดีน่าเป็นไงล่ะอืม เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรมานะปากแซบขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ๋อ ก็มีความแบบว่าแต่งหน้าแบบว่ากรีดตาคมๆเอาไว้แบบว่ามัดใจเจ้าชายแอริสนะจ๊ะ
วันนี้เธอว่าเรานัดกันนะจ๊ะ วันนี้เราแบบว่าแต่งตัวติมฟ้าก็ปังมากค่ะ
เออ ปังมากจ้ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงด่านที่ เจ็ดสิบห้า แล้ว และตอนนี้เราก็ปลดล็อกส้นสูง อืม รองเท้าส้นสูง ไหนดูซิ เรา เราใส่กระโปรงเราไม่เห็นรองเท้าตัวเองหรอกทุกคน เออ เราต้องแบบว่ารอดูตอนปีนบันไดอ่ะน่าจะเห็นนะคะทุกคน รองเท้าส้นสูงแบบสับๆไปเลยสิคะ ตอนนี้เราก็ปลดล็อกอย่างสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน นี่ ไหนดูซิ อ้าว อยู่ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไงค่ะทุกคน อืม orange white เอาเป็นแบบสีแบบว่าสีส้มไหนดูซิสีส้ม เออ มีความแบบว่าเดินแล้วมีความแบบออร่านะคะทุกคน อืม ปังมากจ้า ยั่วๆ ไปกันต่อเลยดีกว่า อู้ เอา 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 ตก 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 เป้าหมายด้านหน้าของเราการเป็นเจ้าหญิง แล้วเราก็จะได้แบบว่าแต่งงานกับเจ้าชายสุดหล่อ อือกระตุกค่ะ เออ กระตุกมาก กระตุกอีกแล้ว อ้าว เศร้าเสียใจนอนรอเจ้าชายมาจูบเพชร โอ้ย โดนขังใน ใน ในหอคอย คือตอนนี้เราออกจากตรงนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน เราต้องออกจากทางหน้าต่างค่ะ เออ เป็นเจ้าหญิงโดนขังในหอคอยก็ออกไปทางหน้าต่างเลยสิคะ เราเจ้าชายไม่ไหวแล้ว เราจะไปหาเจ้าชายเอง ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาบนแบบว่าเพดานของหอคอยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราใกล้ถึงด่านที่หนึ่งร้อยแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ฉันรอเจ้าชายนานมาก โอเค ออกมาได้แล้วค่ะ โอ้ my god ด้านล่างเป็นลาวาค่ะทุกคน เจ้าหญิงอย่างเราต้องทรมานทรกรรมอะไรขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นฝีมือของแม่มดใจร้ายแน่ๆเลยที่จะแบบว่าทำให้หอคอยเขายากๆนะคะ ทุกคน เจ้าชายจะได้เข้ามาหาเราไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราจะออกไปหาเจ้าชายเอง <laughs> โอเคค่ะทุกคน แปลว่าเรามันไม่ได้กระตุกเพราะคอมหรอกค่ะ กระตุกเพราะเพราะแมป เพราะว่าเพื่อนบอกว่ากระตุกเหมือนกัน โอเค ด้านหน้าทางออกจากสาวๆแล้วเร็วเร็วไปเร็วๆ
แล้วรอเจ้าชายไม่ไหวแล้ว
โอเค ออกไป เอาออกไปไม่ได้ โอเค ในที่สุดค่ะทุกคน เราก็ออกไปได้แล้ว อื้อหือ มีอัศวินต้อนรับเราอยู่ด้านหน้า พร้อมที่จะเข้าปราสาทการเป็นเจ้าหญิงแล้วนะคะทุกคน ไปกันเถอะ อือหือ ฉัน ฉัน ฉันโกงเหยียบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มันทรมานทรกรรมมากเลยค่ะ พศ อึช อึด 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 โอ้โห การเป็นเจ้าหญิงคือแบบว่า ต้องทรมานขนาดนี้ได้หรอ ในที่สุดค่ะทุกคน ปราสาทเจ้าหญิงอยู่ด้านหน้าเราแล้ว ไปกันเถอะสาวๆ ฉันรอไม่ไหวแล้ว เจ้าชายอยู่ไหนคะ เออ และในที่สุดนะคะทุกคน เราก็เข้ามาในปราสาทของเจ้าหญิงแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเจ้าชายอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ เสียดายเหลือเกินอะ เออ ก็นั่งแบบเก้าอี้บัลลังก์ไปแบบสับๆเลยสิคะ โอเคค่ะทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเล่น Princess Obby ของไอแล้วก็สาวๆที่อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ก็อยากจะบอกว่าการที่แบบว่าเป็นเจ้าหญิงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ถ้าเรายังไม่ผ่านประสบการณ์เล่น Obby เจ้าหญิงนะคะทุกคน แต่ว่าก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วก็แบบว่าเราไม่เห็นเจ้าชายเลย ตอนนี้พวกเรากำลังร้องหาเจ้าชายหนักมากเลยค่ะทุกคน โถ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวไปหาเจ้าชายก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
เจ้าชายเจ้าชายฉันอยู่ไหนอะเออ เจ้าชายอยู่ไหนอะ